สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง
มื้อนี้ข่อยมากับสาวแก้วอีกแล้วพี่น้อง
มา
มาอันพากันไปซื้อนะอยู่เซเว่นพี่น้องซื้อเครื่องของใช้นะเป็น อ่าน้ำปูน้ำปลาเนาะแพบสะบอกสบู่และเครื่องใช้ของครัวเรือนเฮาเนี่ยพี่น้องเอ้ย
แซ่บสบู่
มาพอเห็นผักขี้เหล็กปลาโต ก็ถูกใจอีเพิ่งแล้วบาดนี้ อ้อมมื้อนั้นแซ่บแซ่บยังติดใจอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิอ้อมบัดนี้อีก
โอ้ แม่เฒ่าได้กินสองมื้อแล้วไปแบ่งให้เราได้
บ่ จะแบ่งให้เราอีกบ่
เออเขาแบ่งให้
เออ
แต่ว่าว่าคักคักคักว่ะ
ป้าดนี่เดี๋ยวยอดมันพี่น้องเอ้ย มาเด้อแม่จีดเด้อ
มาสอบมาอยู่เฮือนเนาะ
เออเพิ่นให้อันสะออนเพิ่นอยากอันนะฮะ เก็บผักขี้เหล็ก
โอ้แม่เฒ่าเราเมื่อมื้อนั้นเราบ่เก็บอายุหันเราบ่ได้เห็นตรงนี้เนาะ
เราหันจากมาอยู่ลูกสะแก้วเรายากลูกยากหลานเราก็ได้ นี่พี่น้องเอ้ย
ยอดใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย
เออเมื่อไปเขาก็ เมื่อไปก็ดังไผ่ต้มเลยนี่พี่น้องเอ้ย
เออ ลองน้ำก็กินได้แล้วกินเล็กแน่นเลย
อืม บ่ต้องต้มหลายค่ะผักขี้เหล็กงามมันพ้นแลต้องต้มหลายน้ำมันอยากเจ็บท้องพี่น้องเอ้ย
น้ำฝนแล้วมาส่ง
ผักขี้เหล็กงามนี่นะซองน้ำก็ จะต้มมื้อน่ะจักน้ำซะ
น้ำเดียว
ฮะยังบ่ได้ขมปานใดเนาะ
เขาบ่ได้เทน้ำเลยว่าง่ายซะ
เออ โอ้ยกล้องแกงกล้องแฮง
ต้มแล้วก็ข้างไว้เลยเฮ็ดน่ะ
ข้อยก็อยากเก็บพี่น้องอ๋อนี่กกอันแฮงเต็กพี่น้องอันเด้ ปลูกใหม่ให้งามแดงๆแม่นนะกกผักขี้เหล็กนะพี่น้องเอ้ย ว้าโต
งามบ่พี่น้อง
เอาเอาใส่ถุงยาง
เอาไว้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย จบดีเด้มามาข่อยสิเอามา
เจ้าก็บ่ถึงคือกัน
เจ้าก็บ่ถึงคือกันนะ
เออ
งามเด้เนาะโอ้ยเป็นมือกล้องเด้อพี่น้องเด้อเก็บนำแน่ ในใจอยากเก็บพี่น้องเอ้ย บ่ยอมสาวแก้วก็บ่ยอมพี่น้องเอ้ย
มักแต่ละคนก็เก็บบ่นี่
เออ มักพี่น้องเอ้ย
หากินน่ะมักแล้วมันบ่มีหม้องไปซื่อ
อืม คันว่าพื้นเนี่ยอันยามเฮ็ดออกก็ไปมื้อหนึ่งสามลบพี่น้องเอ้ย <laughs> สาวแก้วกับลูก
เอ้อตุ้ย เอ้อตุ้ยเราถามว่ามื้อใดเฮ็ดสิออกว่ายังหึงเลยตุ้ยว่า
เออยามพ้นผู้ใดบอกเราเนี่ย
เออ บ่เดือนห้าเดือนหกพุ่นแล้วยามใดเฮ็ดสิออกน่ะเราถามข้อย
อืม
อยากเก็บเฮ็ดเลยล่ะว่ะ บอกเด้อสิขึ้นไปเก็บเฮ็ดเพิ่นว่า
หลายเลยผมป้าทางในมันจะยอดใหญ่ๆ
ลูกสาวเรา ใหญ่เด้ทางในนี่สิเอา
โอ้ยอยากเข้าไปเก็บได้เด้ทางในเนาะสาวแก้ว
แต่บ่อยากลูกข้อยเขาได้
เข้าได้แล้วเจ้าค่ะ คอยนี่ติ ปีนหัวเขาหัวเขาหักเห็นได้ซะ โอ้สะออนเด้พี่น้องอันนี้ น่ะ สะออน
อยู่ๆอยากหนาวก็หนาวเอาซะเนาะ
เอออยากฮ้อนก็ฮ้อนอยากหนาวก็หนาวตายเลย
โอ้ หนาวมาแบบบ่ได้ตั้งโตพี่น้องเอ้ย อันนี้แค่
เนาะผักขี้เหล็ก
ย่าเขาก็ว่าเราบอกคันเมื่อเก็บมาให้แน่เด้อเราไปกิเล็กนี่
อืม
เมื่อหาเรา
เก็บให้เราในแหละเจ้ากันนี่
เขาบ่ได้เมื่อเขายังบ่อยากเมื่อ
นี่เจ้าแก้ว นี่นี่ยอด นี่นี่แม่นมันนั่น อ๋อ
อีหยัง
ค่ะค่ะ
โอ้ยกินนี่เลย โอ้ยนี่ โอ้ยแล้วเบิ่งโซ่ๆ
<laughs> เก็บทางสนบางนั้นแล้วล่ะกะ สนบางนั้นเนาะพี่น้องเขาเก็บ พากันมาเก็บสนนี่อีกพี่น้อง งามแห้งพี่น้องมันเข้าบ่ได้ก็เจ้าเห็ดหัวพี่น้องเอ้ยคันเข้าได้นี่ ไปเก็บข้างในนี่แห้งสิคัก เก็บผักขี้เหล็กนี่ เข้าไปเก็บข้างในให้พี่น้องเบิ่งงามงามผักขี้เหล็กแต่มันเข้าบ่ได้เนาะสแก้วเนาะ ว้าในต้นนี่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งพี่น้อง โอ้มันแต่ยอดงามๆอื้อแต่ยอดใหญ่ นี่เก็บทางนอกก่อน นี่นี่ว้า นี่ยอดผักขี้เหล็ก นั่นน่ะ ว้าค่ะเลย ลายขนาดพี่น้อง เท่าแก้วเก็บทางในแล้วกับลูกเพิ่น คนเก็บทางนอกก็พี่น้องลายเด็กๆกกนะครับพี่น้องอ๋อ วันนี้อ้นก็มาฮอดเฮือนแล้วนะจ้าพี่น้อง น้องปาเต้พี่น้อง ปาเต้
สบายดีเนาะ
ซักเครื่องพี่น้องปาเต้ก็ได้เอาลูกลูกนอนเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง นี่ผักขี้เหล็กที่เฮาอันพากันเก็บพี่น้องผมป้าดตลายเลยพี่น้องเอ้ย ถุงยางนี่เอาไว้พี่น้องเสียดายสองถุงยางอันนี้เต็มแล้วก็อีกถุงยางหนึ่งก็เต็มนี่เลยพี่น้องจนล้นไปขออัน ถุงยางอันห้านน้ำปั่น เราให้ซื้อน้ำปั่นสวยเรา
หม่องมัน หม่องหม่องไหนหม่องต้องเก็บภาคทางของตัวบนเย็นแจ้ง
เอ อ
เออ
ซื้อ ซื้อแผบเนี่ยพี่น้องมาไว้ใส่อ้นก็ได้เครื่องใส่เครื่องซอยในเฮือนในซานนี่แล้ว
อยู่บ้านนี่บ่
ไปกับสาวแก้ว
บอกว่าอยู่มหาชัยนี่บอกอันขี้เหล็กเนี่ย
มีมันหักบ่หลายนะนี่
เออผักเมื่อไหร่เนี่ยทางวันหลายนะ
ซื้อเครื่องใส่ยาสีฟอกสีพันแปดสีพันเด้อขอยซื้อให้เจ้าอันนี้ซื้อมาให้บาเต้พี่น้องเอ้ย เอ้า ย่างกายบ่ได้จน <laughs> ย่างกายบ่ได้จนอยากงายพี่น้องเอ้ยบาเต้ฮะโพดโพ
มันแม่
ก็เลยซื้อให้เพิ่นซะ <laughs> อันนี้
พยายามก่อนเห็นเวียกเพิ่มมือเนาะเห็นนั่นเห็นนี่เพื่อจะด่าเนาะ ขอบใจเด้อ
เอ้ยหอมหอมแก้มคนไม่เห็ดคือไอ้หน้าเห็นบ่เมียเราซื้อหันซื้อนี่ให้แล้วยังหอมแก้มโลด
หอมหอมตำลังนะ
<laughs> เจ้าบ่หอมพอเลยเห็ดคือไอ้หน้าดิ
หอมตำลัง
เออบ่รู้ว่าพี่น้องหอมน้ำหลังหอมน้ำหลังหอมน้ำหลังว่าเลยเขินแหละอายเลย เออ อ้นกะบ่มีทางดอกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยนี่แหละสิซ่อม ผักขี้เหล็กต้มผักขี้เหล็กไว้นะพี่น้องพวมลูกนอนซื้อมีมาไว้ต้มกินรอบดึกบัดอยากมันหยังแป้งนัว
ได้เลย
น้ำมันหมู โอนซื้อ
อันอะไรก่อนเนี่ยนะ
อันนี้กะปิอันนี้พี่น้องเอ้ยอันนี้พริกไทยซื้อมาไว้ใส่เครื่องใส่ในครัวเรือนเฮานี่แหละ
เครื่องใส่เนี่ยในได้เลย
แป้งนัวนี่
เครื่องใส่
มีไว้เอาไว้ต้มอันนี้ก็สก๊อตล้างถ้วยพัดหม้อพัดแหม่น้ำตาลนี่เด้ ซื้อมาแล้วก็มีอันยาสีฟัน
เครื่องเครื่องกินเอาเนี่ยอยู่ได้เลยกินนี่เด้อ
แปรงสีฟัน แล้วก็อีหยังน้ำยาปรับผ้านุ่ม
มาดูจะเป็นใส่
แผบนี่ก็อันล้างถ้วยพี่น้อง แล้วก็ผักขี้เหล็กนี่แหละอ้นสิทำการต้มพี่น้องเลยซ่อมก่อนพี่น้องให้ปาเต้เอาอัน กระถุงมาให้ข่อยได้เฮ้ยอยู่นอกนะ สบู่นี่ซื้อมาให้ปาเต้พี่น้องแต่ของอ้นใส่อัน อ่าสบู่อิหยังก็เฮ้ย
สบู่มะขามบ่
บ่สบู่ข่อยใส่นะ
สบู่ยังวะ
ของอัน
บุ้มบ่
บุ๋มปนัดดานะพี่น้องก้อนสีส้มค่ะ
เฮ้ยนะวะลืมบอกนะเคาน์เตอร์วะยังว่าซื้อ
โอ้เคาน์เตอร์วะ <laughs> สบู่ไม่ใช่เคาน์เตอร์อันนี้ซื้อ
เคาน์เตอร์วะยัง
ซื้อมาให้ปาเต้
ลืมซื้อมัน
ซื้อมาให้ปาเต้ใส่อันนี้สบู่อันนี้หอมอยู่
ล้างถ้วยก่อน
สบู่มะขาม มาบัดนี้พี่น้องเอ้ยอ้นก็สิ ซ่อมผักขี้เหล็ก ว้าโตพี่น้องผักขี้เหล็กมีแต่ยอดใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้องเอ้ย ซ่อมผักขี้เหล็กต่อเลยเพราะว่าออโต้เพิ่นก็ยังนอนพันตื่นเนาะเนาะ เต็มเลย เต็มอัน เต็มอันนี้พี่น้องเอ้ยโอ้อันกวบอันของกินนี่เต็มเลยโอ้ สิซ้อมผักขี้เหล็กนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ้นก็สิต้มไว้เลยพี่น้องเนาะ คลิปนี้อ้นก็สิลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี